สวัสดีค่ะพบกับเอเลดี้ผีแดงกับช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเป็นประจำนะคะ ก็เทศกาลปีใหม่เราก็หยุดพักผ่อนกันแบบยาวๆเลยนะคะ กลับมาอัปเดตข่าวสารแมนยูกันบ้างเนาะก็มีรายงานเข้ามานะคะ ว่าตอนนี้เซอร์จิมแรดคลิฟอะค่ะอยู่ที่แคริงตันแล้วเพื่อพบกับอีริกเทนฮากและนักเตะก่อนที่จะมีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ฝึกซ้อม และเข้าร่วมการประชุมครั้งต่อไปที่โอลด์แทฟฟอร์ดร็อบดอสันนะคะ รายงานเพิ่มเติมว่า ความพึงพอใจของอีนีออสนะคะก็คือจะยังคงเก็บอีริกเทนฮากเอาไว้นะคะ อย่างน้อยจนสิ้นสุดฤดูกาลนอกจากว่าจะผลงานจะยับแย่ไปกว่านี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วกว่านั้น นอกจากนี้นะคะร็อบดอสันยังบอกอีกว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยได้รับการแจ้งอย่างไม่เป็นทางการเกี่ยวกับแผนงานของเขาในอนาคตโดยอินีออสถ้ามีข่าวมาประมาณนี้สมมติปลดอีริกเทนฮากนี่สงสัยไม่พ้นแกรมพอตเตอร์แน่เลยอะอ่ะมาต่อกันที่คนนี้ค่ะ ผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ใช้เท้าได้ดีแต่ใช้มือเซฟไม่ค่อยจะได้นะคะ อังเดโอนาน่าค่ะมีข่าวว่าจะเดินทางไปแข่งขันในศึก เอ เอฟ คอนหลังเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้นะคะ ก็ จริงๆไปเลยก็ได้นะเมลสปอร์ตนะคะ รายงานว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยายสัญญากับอารอนวานบิซากาออกไปอีก สิบสอง เดือน และกำลังวางแผนที่จะเปิดการเจรจาเกี่ยวกับข้อตกลงใหม่ก่อนสิ้นสุดฤดูกาลแต่ในส่วนของราฟาเอลวารานนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจนะคะที่จะไม่ใช้ออปชั่นขยายสัญญาออกไปนะคะตอนนี้วารานก็เลยสามารถเจรจากับสโมสรนอกพรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมานะ แล้วก็อาจจะออกจากรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดแบบไร้ค่าตัวในช่วงฤดูร้อนนี้ และเซร์คิโอ เรกิลอนนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตัดสินใจยกเลิกสัญญาการยืมตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวนักเตะเองเนี่ยก็จะกลับไปที่ต้นสังกัดอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์อ่ะเรามาดูที่ดิวยืมตัวจากยูไนเต็ดกันบ้างนะคะ แน่นอนค่ะดอนนี่ฟานเดอเบกนะคะ ก็เซ็นสัญญากับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตแบบยืมตัวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะเข้าร่วมทีมบุนเดสลีกาในช่วงที่เหลือของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ก็ขอให้โชคดีนะคะดอนนี่ฟานเดอเบกนะ ขอให้ฟอร์มปังๆละกัน เพื่อจะได้ย้ายแบบถาวรนะคะสำหรับจาดอนซันโชนะคะนะที่แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดอยู่กับแมนยูตอนนี้นะคะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะ บรรลุข้อตกลงทางวาจาสำหรับการกลับคืนสู่สโมสร ตอนนี้นะคะซานโชกำลังรอข้อตกลงขั้นสุดท้ายระหว่างดอร์ทมุนด์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกฝ่ายต้องการบรรลุข้อตกลงให้เร็วที่สุดนะคะ ซึ่งจะทำให้จาดอนซานโชเนี่ยกลับเข้าไปร่วมทีมของดอร์ทมุนด์นะคะ เพื่อฝึกซ้อมที่มาเบยาทีนี้เรามาดูในส่วนของนักเตะที่แมนยูสนใจจะดึงเข้ามาช่วยทีมใน ตลาดหน้าหนาวนี้กันบ้างนะคะ ก็มีติโมแวร์เนอร์ค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้ติโมแวร์เนอร์กลายเป็นเป้าหมายสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายรอบนี้ เนื่องจากอาเบไลป์ซิกเองนะคะ ก็เตรียมอนุมัติข้อตกลงในการยืมตัวซามูเอล ลาเคอร์จากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะคะ เขาก็รายงานว่าตอนนี้มีสโมสรหลายแห่งเลยนะคะ ที่ให้ความสนใจที่จะอยากยืมตัวฟาคุนโดเปเยสตีในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล นอกจากนี้นะคะก็มีข่าวสนใจในตัวทีมงานโค้ชของเราเหมือนกันนะคะ มีรายงานจากลิเฟแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวบอกว่าสวอนซีซิตี้เนี่ยกำลังสนใจนะคะเอริกเรมซี่นะให้เข้าไปเป็นผู้จัดการทีม ซึ่งตอนนี้ว่างอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ไม่ได้คิดที่จะขัดขวางโอกาสนี้ของเขานะคะ แต่ว่าก็คงรู้สึกเสียใจแหละถ้าเกิดว่าเอริกเรมซี่จะย้ายออกไปนะคะอ่ะปิดท้ายกันด้วยภาพนี้นะคะ เป็นภาพการลงสนามฝึกซ้อมของคาเซมิโร่แล้วก็มาร์ติเนส หายกลับมาไวๆนะคะ จะได้กลับมาช่วยทีมเนาะ เอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดงยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ หรือใครอยาก support เป็นกำลังใจให้เอแล้วก็สามารถเป็นสมาชิก Lady ผีแดงผ่านทางช่องทาง YouTube ได้ค่ะ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ